อดีตผู้กำกับโจ้เราตามกันต่อเนื่องนะครับมีหลายแง่มุมเหลือเกิน ปรากฏว่าวันนี้มันมีข้อมูลชุดหนึ่งน่าสนใจคือผู้สื่อข่าวเราปักหลักอยู่ที่นั่นนะครับมีทั้งข้อมูลเรื่องการฝากขังไปแล้วทำไมถึงไม่ยื่นประกันตัวมีอีกหลายจุด ล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติม ว่าเจ้าหน้าที่เตรียมเรียกชุดศูนย์ห้าชุดศูนย์ห้าคือชุดปราบปรามยาเสพติดในวันเกิดเหตุ หกนายมาสอบรายละเอียด ว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่าแต่เบื้องต้นยังไม่มีออกหมายจับเพิ่มนะครับ แล้วจากการสอบปากคำพบว่าตำรวจชุดศูนย์ห้าทั้งหกราย ไปร่วมล่อซื้อยาเสพติดและจับกุมจริง คือเป็นชุดที่ไปจับกุมนะอันนั้นถูกต้องมีบันทึกจับกุมพร้อมด้วยครับ แต่พอมา พอควบคุมผู้ต้องหามาที่ห้องเกิดเหตุไอ้ห้องเหลืองนั่นน่ะ ทั้งหมดรู้สึกไม่ดีครับ มันต้องแยกเป็นสองกลุ่มนะ รู้สึกไม่ดีเลยพากันออกจากห้อง แล้วก็ลงบันทึกการจับกุมไว้เป็นหลักฐานที่ห้องร้อยเวรสภ.เมืองนครสวรรค์ พูดง่ายๆกลุ่มที่เข้ามาสอบสวนเนี่ยเป็นอีกชุดหนึ่งคือกลุ่มของอดีตผู้กำกับโจ้เป็นอีกชุดหนึ่งนั่นไง อันเนี้ย ความคืบหน้าวันนี้เนี่ยเรื่องผลการชันสูตรพลิกศพฉบับสมบูรณ์ตอนกลางวันเนี่ยทางโรงพยาบาลนั้นออกแถลงการรอบหนึ่ง และเมื่อตอน สามโมงสี่สิบเจ็ดนาที ผมโทรศัพท์ไปหาท่านรองสุชาติธีรสวัสดิ์ รองผบตรนะครับว่าอยากให้ท่านยืนยันหน่อย ว่าสรุปแล้วเนี่ย ผลการชันสูตรฉบับเต็ม ฉบับเต็มนะครับเป็นอย่างไรแล้วยืนยันว่าขาดอากาศหายใจใช่หรือไม่ฟังคำยืนยันชัดๆจากรองผบตรครับ ผลผลชันสูตรออกแล้วใช่ไหมครับพี่รองใหม่ครับ
ครับจากไหนครับ
จากจากช่องวันครับพี่รองใหม่กวนสิบวิพอดีผลชันสูตรออกแล้วเหรอฮะ
ครับครับ
เอ่อคือตายเพราะอากาศขาดอากาศหายใจไปครับพี่รองใหม่ฮะ
ครับครับ
โอเคแต่ไม่ใช่คือพบสารเสพติดแต่ว่าไม่ได้เป็นสาเหตุให้ตายเนอะแต่ตายเพราะขาดอากาศหายใจเนอะ
ครับ
โอเคครับพี่รองใหม่ขอบคุณมากครับ นี่คือสิ่งที่รองผบตรยืนยันเอาไว้เมื่อช่วงบ่ายสามจากนั้นเนี่ยก็มีการประชุมคณะทำงานต่อเนื่องครับ ทางท่านรองผู้การกองปราบพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพยืนยันเหมือนกันครับว่าลงความเห็นชัดๆเลยว่าตายเพราะอากาศหายใจไอ้ส่วนข้อสงสัยเรื่องผลยาเสพติดเป็นอย่างไร ฟังบางช่วงจากรองผู้การกองปราบครับ
ขาดอากาศหายใจ
อืม
ครับ
แต่ไม่เกี่ยวกับเอ่อสารเอนเฟตามีน
ก็มีมีตรวจเจอ
ปริมาณระบุได้ไหมครับ
ก็อยู่ในในรายงานของแพทย์ครับ
เนี่ยครับอย่างที่บอกไปว่าวันนี้ยืนยันแล้วนะถ้าย้อนกลับไปปรากฏว่าทางโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ เขาก็ออกมาชี้แจงทั้งหมดแล้วไล่เรียงเหตุการณ์แบบนี้นี่แหละครับสั้นๆก็คือว่าเขาระบุว่าผลเนี่ยเป็นแบบเดิมในเบื้องต้นอ่าแต่ว่ายืนยันว่าทั้งหมดอ่านี่ครับใจความสำคัญนะบอกว่าผู้เสียชีวิตถูกส่งตัวมาด้วยอาการไม่รู้สึกตัวใส่ท่อช่วยหายใจ คุณพ่อผู้เสียชีวิตไม่สามารถให้ข้อมูลการเจ็บป่วยครั้งนี้ได้ แล้วหลังจากนั้นก็ดูแลรักษาเยียวยาเสียชีวิตวันที่ หก สิงหาคมตอนบ่ายโมงยี่สิบนาทีนี่นะครับ แล้วก็บอกต่อว่าทางแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลเนี่ยนะครับลงสาเหตุการตายเบื้องต้นย้ำว่าเป็นเบื้องต้นนะในหนังสือรับรองการตายว่าเกิดจากพิษสารแอมเฟตามีนเป็นไปตามหลักฐานที่พบสารพิษในร่างกายณขณะนั้นย้ำว่าณขณะนั้นแต่วันนี้ตัวที่เป็นรายละเอียดเนี่ยสรุปออกมาแล้วตามที่ได้ยินเมื่อสักครู่ว่าทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเพราะตายเพราะขาดอากาศหายใจอยากให้ฟังบางช่วงเพราะว่าอาจารย์เดชากิติวิทยานันท์วันนี้ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์
บอกว่าผลชันสูตรเหยื่อ
พอเห็นผลชันสูตรละเอียดรอบนี้แล้วเนี่ย
คดีอดีตผู้กำกับโจ้ที่นครสวรรค์
ทิศทางคดีเป็นอย่างไร
รายงานข่าวนะครับ
ฟังบางช่วงจากอาจารย์เดชาครับ
นะจริงเท็จอย่างไรไม่ทราบนะดูข่าวนะครับเขาบอกว่าผลชันสูตรเหยื่อคดีอดีตผู้กำกับโจ้ที่นครสวรรค์ รายงานข่าวนะครับนะจริงเท็จอย่างไรไม่ทราบนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่านะครับ ผลชันสูตรพลิกศพเหยื่อคดีอดีตผู้กำกับโจ้ บอกว่าตายเพราะอากาศหาย ตายเพราะขาดอากาศหายใจ ก็จะสอดคล้องกับคลิปวิดีโอฟุตเทจกล้องวงจรปิดของโรงพัก นะครับที่มีพฤติกรรมในการที่ว่าเอาถุงไปคลุมหัวจนขาดอากาศหายใจ นะครับนะไม่ว่าจะตายที่โรงพักหรือตายที่โรงพยาบาลก็เท่ากับว่า นะครับ ความตายเป็นผลมาจากการกระทำความผิดของผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นคดีนี้นะครับ นะผู้กำกับโจ้เนี่ยนะฮะแล้วก็ผู้ต้องหาคนอื่นๆที่ร่วมกระทำความผิดในคดีนี้เนี่ยก็ดิ้นหลุดยาก
อ่านี่หลุดยากแล้วก็สบายใจถ้าอาจารย์เดชาวิเคราะห์แบบนี้อย่างน้อยเนี่ยนะครับ
ที่ผมดูข่าวนะครับเขาบอกว่าผลชันสูตรเหยื่อ
ทีนี้ผมบอกสั้นๆนะ เอ่อทาง
คดีอดีต
กองบัญชาการสอบสวนกลางที่เห็นเนี่ยคือรองผู้บัญชาการนะพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชบอกว่าแบ่งเป็นสองเรื่องครับเรื่องแรกคือการซ้อมทรมานผู้ต้องหาเป็นเหตุถึงแก่ความตายอันนี้กองปราบรับผิดชอบส่วนหนึ่ง ส่วนไอ้เรื่องเส้นทางการเงินที่มาที่ไปทรัพย์สินต่างๆให้กองปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเป็นผู้รับผิดชอบสองเรื่องแยกกัน อีกฝั่งหนึ่งขยับไปที่ ดี เอส ไอ หน่อยครับ บอกว่าการดำเนินคดีการนำเข้ารถยนต์หรู นี่แหละครับเป็นไป อย่างผิดกฎหมายและราคาต่ำกว่าความเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ย มันมียี่ห้อ Lamborghini อยู่คันหนึ่งถูกอายัดไปแล้ว ตรวจสอบข้อมูลไม่พบว่ารถคันนี้ได้มาจากการกระทำความผิด อันนี้คันหนึ่งนะครับ อันนี้เรื่องหนึ่งนะอันนี้ขยับไปเรื่องของวินัยกันบ้าง รองเจรตำรวจแห่งชาติพันตำรวจโทพลตำรวจโทสราวุฒิการพาณิชย์บอกว่า เรียกประชุมกรรมการสอบวินัยแล้วครับ ประพฤติชั่วร้ายแรงต่ออดีตผู้กำกับโจ้และพวกหลังจากตกเป็นผู้ต้องหาในทางคดี ยืนยันว่าทั้งหมดนั้นจะทำอย่างตรงไปตรงมาถ้าผิดจริงคือมันก็ผิดจริงขนาดนี้แล้วเนอะ ก็จะดำเนินวินัยร้ายแรงให้ออกจากราชการทันทีไล่ออกเลยนะครับ ส่วนจุดหนึ่งเนี่ยวันนี้หลังจากประชุมเสร็จเรียบร้อย กลุ่มนี้ก็เดินทางไปที่เรือนจำพิษณุโลก เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาผิดวินัยร้ายแรง กับอดีตผู้กำกับโจ้และพวกรวมเจ็ดคนต่อไป นี่นะครับ ขณะเดียวกันวันนี้มีรายงานอีกชุดหนึ่งฮะ คุณสมพงษ์แก้วเย็นรองอธิบดีอัยการภาคหกพร้อมคณะ ไปร่วมประชุมหารือแนวทางการทำสำนวนครับ หลังจากรองอธิบดีอัยการภาคหกไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ แล้วก็บอกว่ามันต้องประชุมกันทั้งแพทย์ทั้งพนักงานสอบสวนตำรวจอัยการสี่ฝ่าย มั่นใจเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ภาพนี้ที่เห็นนี่เลย นี่นะครับ แล้วที่สำคัญคือว่าย้อนกลับไปนะมีรายงานบอกว่าอดีตผู้กำกับโจ้มีประวัติเคยรักษาโรคไบโพล่า อาจารย์เดชาเขาก็วิเคราะห์นั่นแหละว่าแหมแบบนี้เนี่ยน่าจะออกรูปการจะสู้เรื่องนี้แน่ๆเลยว่ามีประวัติการรักษาหรือไม่เคียงข่าวนิดนึงครับ พระอานนท์ธรรมโชโต พระวัดภัทรสิทธารามนครสวรรค์จำได้ไหม